สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เป็นคลิปที่เอาใจทั้งมือใหม่และคนที่ชื่นชอบมอเตอร์ไซค์สไตล์ครูซเซอร์โมเดิร์น เพราะรถที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้คือ Honda Rebel 500 มอเตอร์ไซค์ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นยอดนิยมที่สุดของ Honda ในตลาดโลกด้วยดีไซน์ที่เท่เรียบแต่มีคาแรคเตอร์ชัดเจนขี่ง่ายใช้งานได้ทุกวันและเหมาะกับผู้ขับขี่หลากหลายระดับ ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มต้นขี่บิ๊กไบค์หรือเป็นคนที่อยากได้รถไว้ขี่ชิลๆเดินทางสบายๆ Honda Rebel 500 ก็เป็นชื่อที่ถูกพูดถึงอยู่เสมอ และในเวอร์ชันปี 2026 นี้ Rebel 500 ก็ได้รับการปรับปรุงให้ตอบโจทย์การใช้งานยุคใหม่มากยิ่งขึ้น วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จัก Honda Rebel 500 แบบละเอียดครบทุกมิติตั้งแต่ภาพรวมสิ่งใหม่ในปี 2026 ราคา เครื่องยนต์ระบบส่งกำลังสมรรถนะการใช้งานจริงความประหยัดความสบายเทคโนโลยีระบบความปลอดภัยและบทสรุปทั้งหมดในสไตล์เล่าให้ฟังยาวๆแบบเข้าใจง่าย Honda Rebel 500 เป็นมอเตอร์ไซค์ครูซเซอร์ขนาดกลางที่เน้นความเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความเท่และความทันสมัย ดีไซน์ของรถมาในแนวโมเดิร์น bobber เส้นสายตัวรถดูสะอาดตามไม่มีส่วนเกินถังน้ำมันทรงกลมเบาะนั่งต่ำไฟหน้าทรงกลมที่ให้ความรู้สึกคลาสสิกผสมความดุดันในแบบร่วมสมัย ภาพรวมของ Rebel 500 ให้ความรู้สึกเป็นมิตรไม่กดดันผู้ขับขี่ตัวรถไม่ใหญ่เทอะทะทำให้การควบคุมง่าย และเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะขี่ในเมืองรถติดหรือขี่ออกทริปสั้นๆ ในวันหยุด Rebel 500 ก็พร้อมตอบสนองได้อย่างลงตัว สำหรับรุ่นปี 2026 Honda ได้ปรับปรุง Rebel 500 ในหอลายจุดเพื่อเพิ่มความน่าสนใจและความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น การปรับจูนเครื่องยนต์ใหม่ช่วยให้การตอบสนองของคันเร่งนุ่มนวลขึ้น โดยเฉพาะในรอบต่ำซึ่งเป็นจุดสำคัญสำหรับการขี่ในเมืองและผู้ขับขี่มือใหม่ ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับเซตให้บาลานซ์ระหว่างความนุ่มและความมั่นคงได้ดีขึ้น ทำให้การขี่ทางไกลสบายกว่าเดิม งานประกอบและวัสดุในบางจุดถูกยกระดับให้ดูพรีเมียมมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการปรับรายละเอียดด้านเทคโนโลยีเล็กน้อยเพื่อให้สอดคล้องกับการใช้งานในยุคปัจจุบัน โดยยังคงคาแรคเตอร์เรียบเท่และขี่ง่ายแบบ Rebel เอาไว้อย่างครบถ้วน ในด้านราคา Honda Rebel 500 ปี 2026 ยังคงถูกวางตำแหน่งไว้เป็นครูซเซอร์ระดับกลางที่เข้าถึงได้ง่ายเมื่อเทียบกับสมรรถนะและชื่อเสียงของแบรนด์ Honda ราคาเหมาะสมสำหรับคนที่อยากขยับจากรถเล็กขึ้นมาสู่บิ๊กไบค์หรือคนที่อยากได้รถครูซเซอร์คันแรกที่ไม่แรงเกินไป ดูแลง่ายและมีความน่าเชื่อถือสูงค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาไม่สูงมาก ทำให้ Rebel 500 เป็นรถที่ใช้งานได้จริงในระยะยาว หัวใจของ Honda Rebel 500 คือเครื่องยนต์ 2 สูบเรียงขนาด 471 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำเครื่องยนต์บล็อกนี้เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องความทนทาน ความเรียบเนียนและการให้กำลังที่เป็นมิตรกับผู้ขับขี่ แรงบิดมาไวในรอบต่ำถึงกลางทำให้การออกตัวและการขี่ในเมืองทำได้ง่าย ไม่ต้องลากรอบสูงเสียงเครื่องยนต์นุ่มไม่กระโชกโฮกฮากเหมาะกับสไตล์ครูซเซอร์ที่เน้นความผ่อนคลาย เครื่องยนต์ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ยาวนาน ดูแลรักษาง่ายและเหมาะกับทั้งมือใหม่และผู้ขับขี่ที่มีประสบการณ์ ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหล คลัตช์มีน้ำหนักเบาทำให้การขี่ในเมืองหรือรถติดไม่เมื่อยมือ การถ่ายทอดกำลังจากเครื่องยนต์ไปยังล้อหลังทำได้อย่างนุ่มนวล ไม่มีอาการกระชากทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกควบคุมรถได้ง่ายและมั่นใจ โดยเฉพาะในความเร็วต่ำและการเลี้ยวกลับรถในพื้นที่แคบ ในแง่สมรรถนะ Honda Rebel 500 ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความเร็วจัดจ้าน แต่ถูกออกแบบมาเพื่อการขี่ที่สนุก ควบคุมง่ายและใช้งานได้จริงโครงสร้างตัวรถมีความแข็งแรงน้ำหนักไม่มากเกินไปจุดศูนย์ถ่วงต่ำช่วยให้การทรงตัวดีเยี่ยม ช่วงล่างถูกเซตมาให้เหมาะกับการขี่บนถนนทั่วไป ดูดซับแรงสะเทือนได้ดีในระดับหนึ่ง ทำให้การขี่ในชีวิตประจำวันเป็นเรื่องสบาย ระบบเบรกให้พลังหยุดที่เพียงพอ ควบคุมง่ายและเหมาะกับสไตล์การขี่แบบครูซเซอร์ ระบบเชื้อเพลิงของ Honda Rebel 500 ใช้ระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ PGM-FI ที่มีความแม่นยำสูงช่วยให้การจ่ายน้ำมันมีประสิทธิภาพและสม่ำเสมอ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันถือว่าเป็นจุดเด่นของรถรุ่นนี้ การใช้งานจริงทั้งในเมืองและนอกเมืองให้ความประหยัดที่น่าพอใจ สามารถขี่ได้ไกลต่อการเติมหนึ่งถัง เหมาะกับการใช้งานทุกวันและการเดินทางไกลแบบไม่ต้องกังวลเรื่องค่าน้ำมันมากนัก เมื่อพูดถึงการใช้งานจริง Honda Rebel 500 ให้ประสบการณ์การขี่ที่ผ่อนคลายอย่างชัดเจน ท่านั่งต่ำทำให้ผู้ขับขี่วางเท้าได้เต็มพื้น เพิ่มความมั่นใจโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่รูปร่างไม่สูง แฮนด์อยู่ในตำแหน่งที่เอื้อมถึงง่าย เบาะนั่งออกแบบมาให้นั่งสบายในระดับหนึ่ง เหมาะกับการขี่ในเมืองและการเดินทางระยะกลางถึงไกล ตัวรถมีความคล่องตัวสูงทำให้การขี่ในสภาพการจราจรหนาแน่นไม่ใช่เรื่องน่ากังวล ในด้านความสบายและการบรรทุกสัมภาระ Honda Rebel 500 แม้จะเป็นครูซเซอร์สไตล์ bobber แต่ก็สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าข้างกระเป๋าหลังหรืออุปกรณ์ตกแต่งอื่นๆ เพื่อเพิ่มความสามารถในการใช้งานและความเป็นเอกลักษณ์ของผู้ขับขี่ ช่วงล่างรองรับน้ำหนักผู้ขับขี่และสัมภาระได้ดีในระดับหนึ่ง เหมาะกับการเดินทางท่องเที่ยวแบบชิลๆ ด้าน Infotainment และการเชื่อมต่อ Honda Rebel 500 เลือกใช้แนวทางเรียบง่ายหน้าจอแสดงผลเป็นดิจิทัลทรงกลม แสดงข้อมูลที่จำเป็นอย่างชัดเจน เช่นความเร็วรอบเครื่องระดับน้ำมันและระยะทางแม้จะไม่ได้มีฟังก์ชันล้ำสมัยมากมาย แต่ก็ใช้งานง่ายอ่านง่าย และไม่รบกวนสมาธิในการขี่ซึ่งสอดคล้องกับคาแรคเตอร์ของรถที่เน้นความเรียบและการขี่อย่างผ่อนคลาย ในเรื่องความปลอดภัย Honda Rebel 500 มาพร้อมระบบ ABS ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการเบรก โดยเฉพาะในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือบนถนนลื่น การเซตระบบเบรกและช่วงล่างมาในลักษณะที่ควบคุมง่าย ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้น แม้จะไม่มีระบบช่วยเหลือซับซ้อนมากมาย แต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันและเหมาะกับกลุ่มเป้าหมายของรถรุ่นนี้ เมื่อมองภาพรวมทั้งหมด Honda Rebel 500 คือมอเตอร์ไซค์ครูซเซอร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก เพราะมันตอบโจทย์ทั้งความสวยงาม ความขี่ง่ายความทนทานและความคุ้มค่าเหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถเท่ๆไว้ขี่ทุกวันหรือคนที่อยากเริ่มต้นโลกของบิ๊กไบค์ด้วยรถที่ไม่ซับซ้อน ดูแลง่ายและมีชื่อเสียงด้านความน่าเชื่อถือ หากคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่ขี่แล้วให้ความรู้สึกผ่อนคลาย เท่และเป็นตัวของตัวเอง Honda Rebel 500 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้คุณรู้จัก Honda Rebel 500 ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ถ้าชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รัก